คุณจิตมาแล้วตรงผมตรงผม
รถอยู่นี้ โอ้โหแฟลต ตัวเดียว
ไว้
โอ้
คุณจิตผมมีอันนี้อยู่
ของเติมของเติมของ เหรียญแรกกันพอดีเลย อยู่ข้างบนได้เปรียบได้เปรียบ
ปล่อยมันก่อน
ปล่อยมันปล่อยมันคุณบีปล่อยมันเราอยู่ข้างบน
ผมนอนไถได้ไหม
รออย่างเดียวรออย่างเดียวรอ
รอ
วงจะจบตรงปลายสะพานอีกด้านนะ
แต่ว่าตรงเนี้ยคุณจิต
นี่จบวงจะจบตรงโหลดเอาคุณบี
เห็นอันนี้ไหมเห็นอันนี้ไหม
นั่นแหละผมวางเอง
เหรอของคุณจิตเหรอ
ใช่ใช่ของผมของผม
มันยิงทะลุได้
Hoy, babae yan!
แอร์ไตผมแอร์ไตผมลบกัน เคลียร์ไม้ออกตั้งแต่คุณบี เคลียร์ไม้ไอ้ระเบิด
โดนนะ
เข้าเกาะแล้ว
ยัดอย่างเดียว
เอาไหม ลองงัดมัน เอาปะ
ควันใครอย่าควันมันเหรอ
ของผมกับของมัน
ดาวตัวนึงคุณบี
โอ้ย
สวย จบ ขนาด
ว้าว
รัวจัด